สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งในทุกๆ 10 วันของการทำนายไพ่ยิปซีกับ Mahadevi phayakorn ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าคนเราไม่ได้มีความพยายาม ความพยายามจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น แต่บางครั้งความพยายามก็ต้องบวกด้วยดวงชะตาวาสนาที่ดี หมั่นสร้างบุญบารมีทำทาน แล้วบุญบารมีของคุณจะเพิ่มเติมความสุขและความสำเร็จ วันนี้ Mahadevi phayakorn จะทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 7 วัน คืออาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ ในรอบวันที่ 1 ถึง 10 เดือนสิงหาคม เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก วันอาทิตย์ในรอบสัปดาห์นี้ ต้องไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญ ให้ทาน เข้าวัด ฟังธรรม หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวข้องกับวัดวาอาราม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โชคจะเป็นของคุณของคนวันอาทิตย์ ในรอบสัปดาห์วันที่ 1 ถึง 10 วันอาทิตย์อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่ เพราะจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ใกล้ไกลอยู่สม่ำเสมอ ก็คือจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ไปนู่นมานี่อาจจะเป็นไปโดยการทำงาน หรือการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้ แต่อาจจะได้รับข่าวไม่ดีสักเท่าไหร่กับคนรอบข้าง เพราะคุณจะมีเกณฑ์ความเจ็บป่วย เกณฑ์ความคิดมาก เกณฑ์สิ่งที่ไม่ดีทำให้คุณมีเกณฑ์ความเสียใจ ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจเกิดขึ้น เลยต้องบอกให้ว่าคุณควรเข้าวัดฟังธรรม หรือนั่งสมาธิจะทำให้จิตใจของคุณสงบ เกณฑ์การเงินของคนวันอาทิตย์มีเข้ามาอาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็สามารถหมุนเวียนได้คล่องมือ การเดินทางไกลปลอดภัย ไม่มีปัญหาอะไร การงานอาจจะมีสิ่งที่คุณต้องแก้ไข แต่คุณจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ เราจะมาต่อกันที่วันจันทร์ คนวันจันทร์ในรอบวันที่ 1 ถึง 10 สิงหาคม จะมีคนทางไกลเดินทางมาหาคุณ หรือติดต่อมาอาจจะได้ข่าวจากคนทางไกล ทางไกลอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อจากคนทางไกลที่จะนำข่าวมาให้คุณ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดีจากคนทางไกล การงานของคนวันจันทร์จะประสบความสำเร็จ เกณฑ์การงานของคุณ จะประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีกับเกณฑ์การงาน หรือการงานที่คุณติดต่อพบปะสังคมกับลูกค้ากับคนทั่วไปค่อนข้างจะสำเร็จเกี่ยวกับการงาน และคุณมีข่าวดีอาจจะได้เงินจากคนผิวดำ คนวันจันทร์จะมีเกณฑ์ได้โชค ได้เงินจากคนผิวดำค่ะ เราจะไปต่อกันที่วันอังคาร คนวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้วันที่ 1-10 สิงหาค่อนข้างจะเป็นเดอะสตาร์ก็คือมีดวงโดดเด่น พบปะสังสรรค์กับเพื่อนกับคนรอบข้าง หรือเดินทางเป็นจุดสนใจของผู้คน เพราะเดอะสตาร์ออกนั่นหมายถึงคุณเปรียบเป็นดวงดาวสำหรับคนรอบข้าง ส่องแสงแพรวๆเป็นจุดสนใจสำหรับคนรอบข้าง คุณจะได้นั่งบัลลังก์อาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน เกี่ยวข้องกับการทำงานจะสำเร็จ นะคะ แต่การเงินช่วงนี้อาจจะมีออกมากเสียหน่อย ก็คือหมายถึงอาจจะมีเกณฑ์การจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะ เงินออกเยอะมากกว่าเงินเข้านะคะสำหรับคนวันอังคาร เราจะไปต่อกันที่วันพุธ คนวันพุธจะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลอง เลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยง งาน กินเลี้ยงสังสรรค์ งานแห่งความสุข งานมงคลต่างๆ ที่คนวันพุธจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรืออาจจะเป็นปาร์ตี้วันเกิด งานเลี้ยงส่ง งานเลี้ยงความสุข นั่นหมายถึงการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับคนวันพุธนะคะ แต่อาจจะมีเกณฑ์สับสนกับทางสองทางที่คุณต้องเลือก ไป ไม่ไป ซื้อไม่ซื้อ ขายไม่ขาย จะมีเกณฑ์สับสนกับในบางอย่างที่คุณจะต้องเลือกต้องทำ คุณอาจจะไม่มั่นใจในการทางเลือกของคุณ ไพ่บ่งบอกให้คุณมั่นใจกับทางเลือกที่คุณจะต้องเลือกนะคะ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปาก มีเสียง ช่วงนี้อารมณ์อาจจะมีความร้อนอยู่สักหน่อย ให้ระมัดระวังคำพูด เพราะคำพูดแม้เพียงน้อยนิดอาจจะก่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ค่ะ ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ การทะเลาะวิวาท เบาๆ คำพูดนิดนึง แล้วเมื่อคุณใจเย็นทุกอย่างอาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ เราจะต่อกันที่วันพฤหัสบดี ข่าวดีของวันพฤหัสบดี จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในมือ คุณจะมีคนอุปถัมภ์ อาจจะเป็นคนที่มีอายุนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณ เพราะคนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์หนึ่ง วันที่ 1-10 สิงหานี้ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ จะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆ มาให้กับคุณวันพฤหัสบดีค่ะ และอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า สถานที่เก่าๆ ที่คุณไม่ได้ไปนานแล้ว คุณอาจจะได้กลับไปอีกครั้ง หรือระมัดระวัง ลมรักเก่าหรือ ถ่านไฟเก่าเข้ามาเป็นถ่านใหม่นะคะ เพราะจะมีลมพัดหวนเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าๆค่ะ และอาจจะต้องได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้อย่างรู้ฟ้าดิน เกี่ยวข้องกับการทำนาย ทายทัก ดวงชะตา ค่อนข้างวันพฤหัสในช่วงรอบสัปดาห์นี้จะมีโชค มีข่าวดี เกี่ยวกับทั้งการงานและการเงินค่ะ วันศุกร์ คนวันศุกร์จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เพราะคุณอาจจะมีเดินทางไกล อาจจะได้เดินทางถึงต่างประเทศนะคะ แต่อาจจะมีข่าวดีข่าวร้าย ขอโทษค่ะ อาจจะมีข่าวไม่ดีบ้าง ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ได้รับข่าวจากทางไกล ที่เป็นข่าวค่อนข้างเศร้าสักนิดนึง ให้ระมัดระวังคอนโทรลหัวใจให้ดี เพราะจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ให้ใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ สิ่งที่คุณหวังอาจจะยังไกลหรือห่างไกล เพราะไพ่เดอะมูนขึ้น ก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ อาจจะไม่เป็นดังใจที่คุณหวัง ช้าๆ พยายาม ต่อสู้ ฝ่าฟัน แล้วสิ่งที่ฝันอยู่ไกล อาจจะเข้ามาวางอยู่บนมือค่ะ สำหรับคนวันศุกร์ เรามาต่อกันที่วันสุดท้ายคือวันเสาร์ ช่วงนี้คนวันเสาร์ให้ระมัดระวัง คนที่มีอายุน้อย จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะเป็นลูก เป็นหลาน เป็นบุตร เป็นบริวาร หรือลูกน้องที่มีอายุน้อยกว่า ทำให้คุณทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล ระมัดระวังเด็กทำให้ทุกข์ใจนะคะ นำปัญหาที่มาให้คุณต้องได้แก้ไข ให้ระมัดระวัง แต่แน่นอนทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ วันเวลาและสายน้ำจะพาคลี่คลายไปพบกับสิ่งที่ดีๆ ใช่อยู่คุณอาจจะเจอปัญหา แต่ให้มั่นใจได้เลยว่าคุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้ดังใจ แต่ยังไงคุณก็ยังฝ่าฟันไปได้ ได้น้อย ค่อยๆเก็บ ค่อยๆกำ ทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้น ทั้งการงานการเงินของคนวันเสาร์ คุณจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ครบทั้ง 7 วัน สิ่งดีๆที่นำมาเสนอ ที่นำมาทำนายพยากรณ์ Mahadevi phayakorn หวังเป็นอย่างยิ่งในทุกครั้งของการทำนาย ทุกอย่างจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขได้รับสิ่งที่ดีๆ จะมีวิดีโอคลิปต่อไปนำเสนอขอให้ทุกคนกดติดตาม Mahadevi phayakorn นะคะ จะทยอย 12 ราศีให้ครบเพื่อทุกคนจะได้รับชมรับฟังเพื่อที่จะได้มีแนวทางในการแก้ไขเพื่อไปสู่ที่สิ่งดีๆ ความศรัทธา จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จค่ะ